สวัสดีสบายดีพี่น้อง พี่น้องทุกคนสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเสริฐนะพี่น้องมื้อนี้ก็กินแกง ไก่อีกแล้วครับผมแกงไก่ แกงไข่แกงไก่นี่ก็ตำพริกนะพี่น้องกำลังจะตำพริก นี่พี่น้องเอ้ยใส่พริกแล้ว แซ่บแน่นอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บแน่นอน พี่น้องปอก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 อยู่พี่น้องเอ้ย แกงไก่แกงไก่มาเด้อพี่น้อง กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อไม่ผิดพลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวเสริฐเด้อพี่น้อง นี่ก็ใส่พริกเลยนะพี่น้องนะ ใส่พริกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่พริกแล้วนี่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ใส่พริก แล้วใส่พริกแล้ว แกงไก่ แล้วก็ใส่ผักพี่น้องเอ้ยใส่ผักนี่แกงไก่ใส่ผักกะหล่ำ เทใส่เลยพี่น้อง ว้าโตพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บกระดอพี่น้องเอ้ย คนๆบัดนี้พี่น้องคน อื้อหือบ่แซ่บไปไสพี่น้องหลายผักหลายอย่าง นี่โอ้โห บัวนำ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันมาแซ่บๆนำกันมานัวๆนำกัน ก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดติดตามพี่น้องเอ้ย บ่าวเสริฐก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมีแต่คลิปกินกับคลิปกินพี่น้องเอ้ย
หิมะ
ใช่หิมะ
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอตอนขอไปเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่เสิร์ชจะไปตอนนั้นเอาพี่น้องเอ้ย
อ้าว
โอเคครับผม
โอ้ชิ <coughs> ใส่อะไรเนี่ย
ใส่ผักลูกต้องกินผัก
แม่
จ้าลูก
นี่ก็รอใส่ผักอีกเลยพี่น้องผักบัวผักอีตูนะพี่น้องนะ
อู้ไข่แตก
แม่เย็นไหม
เย็นเย็นเย็น
บัวผักอีตูพี่น้องเอ้ย
ไข่แตกแล้วไข่แตกแล้วนี่
โอเคพี่น้องรอเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ
ตักไข่ออกให้พี่เทียนกันนะ
เดี๋ยวก็ว่าเสิร์ชจะไปนั่น
เอาถ้วยน้อยๆมาลูก
เออฮะ
ถ้วยน้อยมาถ้วยน้อยมาถ้วยน้อยมาใส่ไข่เป็นมีแต่
แล้วแหละพี่น้องแล้วแหละพี่น้องแล้วแล้ว
ไปตักเอาไปตัก
นี่กับพี่น้องเอ้ยเด็กนักเรียนพี่น้อง
อันขาวๆอันเรืองๆเอาไว้ให้น้องมึง
เด็กนักเรียนพี่น้องเอ้ย
อย่าถ่ายเด็กนักเรียนลมบดี
แล้วแหละพี่น้องเด็กนักเรียนทำไงทำไงเด็กนักเรียนกินข้าว
โอ้ยตัวนี้มันมันคือบอกออกให้กู
นี่นะพี่น้องเอ้ยแกงไก่แล้วแหละเด้อพี่น้องแกงไก่
นั่นแหละ
มาแซ่บๆนำกันครับผมมาพี่น้องมา
ระวัง เออ
แซ่บบ่
อันนี้ไก่ประมาณตัวนี้
อือ
บอ
อืมอืมนั่นแหละให้มึงเอามาเอามา
หือ
เกิดตัวหนึ่งตัวโป่งเป็นคือไข่กูเอามึงทาย
เออก็นั่นแหละกูหลอกออกจากนั่นแหละห่วย
ไข่แล้วเนี่ย
เออ
นี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยแล้วแหละพี่น้องมาเด้อมากินนำกัน
เอาติบข้าวให้อ่าน เออกูบาให้ออก บามาให้อ่ะนะ
กินข้าวตอนแรงๆตอนสองทุ่มสามทุ่มพี่น้อง
อร่อยไหม
บ่ายแรงนี่พี่น้องเอ้ย
มันหมด
ค่ำแล้ว
ข้าวเรือเต็มติบเลย
อืมไข่ทำมัน
ไก่ไก่หมดใจตัวแม่
แม่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
แซ่บบ่
บอ
ฮะ
บอ
บ่มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันกินแกงไก่เด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันพี่น้องครับ
อืม อร่อย อร่อย
อืมกระดูกหยาบเลย
จำจำจำน้ำจำน้ำมันแช่
แซ่บบ่เด็กชายนาเทียน
บอ
เอา
บ่
ละเอียดเด็กชายนานมมาเด็กชาย
แซ่บบ่
เด็กชายนานมนี่หาผักแล้วเบิ่งสุ
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องบ่าวเสริฐจะกินข้าวเลยบัดนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด
อืม
อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องอยากให้บ่าวเสริฐเฮ็ดคลิปหยัง ก็สามารถกดใต้คลิป
คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องเอ้ย
มา
อยากให้บ่าวเสริฐทำอะไรแบบของแปลกๆบ่เคยเห็น
ก็จะเกี่ยวแล้ว
อืม บ่าวเสริฐ
เอาเนี่ย
โอเคพี่น้องส่ำนี้แหละเดี๋ยวจะกินข้าวก่อน กินข้าวกินน้ำก่อน
ตีกันเลย
หลายๆคนพี่น้องเอ้ยนี่นี่ก็ลูกบ่าวเสริฐนี่ก็แม่บ้านของบ่าวเสริฐ นี่ก็น้าบ่าว นี่ก็น้าบ่าว อ่ะโอเคไปเลยเด้อ